รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กี่ความชอกช้ำ กี่ความเครียดแค้น อยู่กับฉันฟังแน่นรอเวลา เกียรติถูกลวงล้ำ ทุกคำกล่าวหา อยู่เพื่อทวงคืนกลับมาให้ใจ เจ็บนี้ไม่มีสังการอภัย ถ้าไม่ตายไม่จบแค่นั้น ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี ของฉันจมดิน ฉีกเป็นชิ้นอย่างทรมานตายด้วยกันฉันถึงจะสาแก่ใจ ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องเป็นคนรับกรรม เฝ้ารอคอยเพื่อล้างมลทิน ต่อให้เป็นวิญญาณก็ตามคนเลวรับกรรมฉันถึงจะสาแก่ใจ มันต้องตายเหมือนกัน ฉันถึงจะยอม เลิกรา
หม่อมฉันคิดว่าเจ้าหญิงยองตยามีลับลมคมในกับคนพวกนั้น
ยองตายากับยองตะมัน สมคบกับพวกฝรั่งไหมคะเสด็จพี่
เป็นคำสั่งของข้าเอง
They look like from the Gali tribe.
พวกมันตามมากันแล้วพะยะค่ะ
Let me see that. This scarf does not belong to a peasant.
มนต์กับมังกายหม่อมฉันจะถ่ายทอดมันให้กับพระองค์แสงจันทร์หมดแล้ว มนต์ไม่สำเร็จพะยะค่ะทูลกระหม่อมรีบพาทูลกระหม่อมกลับตำหนักเร็ว
What's happening?
The hell is this? What's going on?
It's like a devil, sir.
The devil. Is it really the devil? Tony! Help! Help! Tony! Tony! Don't go! บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ เหตุใดเป็นเช่นนี้
ข้าไม่รู้
ไม่รู้ฮะ Tony! Tony, come back! Let's go! Come on, Tony!
ไม่หนีไปหนีไป
No! Tony! Tony, go! No!
เรื่องใหญ่แน่
มีเรื่องอะไร
ทหารของเราฆ่าทหารของอังกฤษตาย แล้วดูท่าทางท่านทูตแฮร์รี่ก็จะไม่พอใจอย่างมากพะยะค่ะ
สั่งทหารของเรา สกัดอย่าให้มันเข้ามา
พะยะค่ะ ทหารอังกฤษตายทั้งคน ห้ามยังไงก็ห้ามไม่ได้หรอกเจ้าจา
ถอยไป ข้าบอกให้ถอยไปไง หรืออยากจะตายอยู่ตรงนี้ถอยไป
ความทราบถึงเจ้าจาแล้ว ขอให้ท่านกลับไปก่อน
ไม่ ทหารของข้าตายอยู่ตรงนี้ ข้าต้องการเข้าเฝ้าเจ้าจาเดี๋ยวนี้
กลับไปก่อน เชื่อเรา เชื่อเรา
ได้ และพรุ่งนี้ข้าจะกลับมาใหม่ ข้าหวังว่าเจ้าจาจะมีวิธีการจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้น เข้าใจไหม
ทูลกระหม่อมเพคะ
ไม่เป็นไร เราไม่เป็นไร เอลวิน
เสด็จพี่กำลังจะทอผ้าอะไรหรือเพคะ สีแปลกพิกล อย่างเกาะไว้คลุมศพ
ยกติยา เอาผ้าแบบนี้ไปนุ่งไปคลุมมันจะดีเหรอ เปลี่ยนสีดีกว่านะ นาว่า มันเป็นลางบอกเหตุยังไงก็ไม่รู้
พี่สายะ ข้าอยู่นี่ติโน พวกมันรู้เรื่อง ที่เราปลอมตัวมาแล้ว และทหารของเราก็ไปฆ่าทหารของมัน
Let's go! Come on! Follow me! They're over here!
ไป
Over here!
พี่
Go get them! Go! Come on!
องครักษ์ติณโณ
เมื่อคืนนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เพคะเสด็จแม่ ลูกกลัวเพคะ ลูกกลัวว่าเรื่องมันจะมาถึงพวกเรา
ไม่ต้องกลัวนะลูก ตราบใดที่เรายังมีนายพลแฮร์รี่คอยคุ้มกะลาหัว เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เสด็จแม่ไหมคะไปเดี๋ยวนี้โอ๊ย เจ็บ ท่านให้ทหารจับข้ามาทำไม
ข้าต้องการรู้เรื่องขององครักษ์ติณโณ เจ้ารู้อะไร บอกข้ามาให้หมด
เราไม่รู้ ว่าองครักษ์ติณโณมีวิชาอาคมหรือไม่ แต่เท่าที่เรารู้ องครักษ์ติณโณ มีเชื้อสายโยเดีย
โยเดีย
อโยธยา ชาวอโยธยาหรือโยเดีย มักจะมีวิชาอาคม
ทำไมท่านทูตแฮร์รี่ถึงคิดว่าองครักษ์ติณโณ คือคนที่ทำให้เกิดเงาดำอัปรีนั่น ทั้งๆที่องครักษ์ติณโณก็ตายไปแล้ว
เลือด เลือด ทำไมเลือดเป็นสีดำ
เดี๋ยวหม่อมฉันไปเอาผ้ามาเช็ดให้เพคะ เจ้าหญิงเพคะหม่อมฉันมาแล้วเพคะ ทูลกระหม่อม หม่อมฉันมาแล้วเพคะ หม่อมฉันมาแล้วอดทนไว้นะคะทูลกระหม่อม ท่านติณโณทำอะไรทูลกระหม่อมน่าจะไปกุดหัวจริง
ไม่ ติณโณ ติณโณห่วงเรา
หม่อมฉันเนี่ยเดินทางมาเพื่อมิตรภาพแต่กลับถูกต้อนรับแบบศัตรู
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด